กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนามันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาเข้าของและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิมนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนยังมีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่ ต่อชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันๆ ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆจะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดายแค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉัน แต่เธออยู่ในหัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉัน แม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ ทุกๆการเดินทางของฉัน ฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆจะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดายแค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหวเวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดายแค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
โอ้ย อะไรเนี่ย จอกแหนครับปรบมือ โอ้ย
โอ้ย
เหมือนรู้สึกดูหนังหรือว่าดูละครเวทีอยู่เลย
วิวกลางอกอะแบบแสบร้อนกลางอกเลยอะ
เป็นกรดไหลย้อนเหรอคะ
คือขนลุกอะฮะ
เสียงคุณดีมากเลยครับจอกแหนทำไมถึงใช้เพลงนี้ในรอบ semi-final ครับ
เพราะว่า เป็นคนดราม่า
เป็นคนดราม่า
ใช่และชอบฟังเพลงที่มันดราม่าเพลงนี้จอกแหนฟังแล้วจอกแหนจะนึกถึงคุณยาย
แต่ว่าร้องเพราะมากจริงๆป๋าบอกว่าบ้าไปแล้วเลยอ่ะ
คือด้วยความที่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นการแสดงของจอกแหนคือไม่คิดว่าจะโอ้จะมีเสียงอันทรงพลังขนาดนี้แต่ว่าเมื่อร้องออกมาแค่ประโยคแรกก็ คือไม่สามารถนึกถึงนักร้องคนอื่นได้เลยครับ
ป๋ามั่นใจแล้วครับพี่เอกก็เจอครั้งแรกเลยพี่เอกรู้สึกยังไงครับ
คือจริงๆพี่เองก็เป็นนักร้องลูกทุ่งที่อยู่กับงานวิกงานวัดมาพอมาถึงวันนี้เราได้เห็นเขาร้องเพลงอ่ะเรามีความรู้สึกว่าผมเป็นแค่หิ่งห้อยที่อยู่ในกะลาจริงๆสำหรับความสามารถของผมคือผมว่าเราไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกเลยนะนักร้องผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเขาสุดจริงๆวันนี้
นี่ระดับโลกเลยน้ำเสียงผมว่า
มันเป็นระดับโลกในภาษาของเราที่มันเป็นอัตลักษณ์ของเราไงแต่ว่าวันนี้เขาใช้ภาษาเราที่มันเป็นภาษาของเราดั้งเดิมของเราภาษาตอนไม่เสริมจมูกดั้งเดิม
จริงครับ
ดั้งเดิม
พ่อ
ถือว่าสอดแทรกได้ไวมาก
มีแวะแถวชุมพรด้วยเหรอ
พ่องงจริงๆลูกงงนึกไม่ออกเลยอ่ะคือแบบมันเพราะจนแบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยอ่ะมันเพราะมากอ่ะ
ไม่ยาก สำเนียงแบบนี้
ครับผม
สไตล์การร้องแบบนี้ลักษณะแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยฮะคุณพ่อ
ใคร
คนเดียวเท่านั้นเลยฮะ
ค่ะ
ปะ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  ผู้ชายใช่ อาภาพรนครสวรรค์ฮะ
พี่ไฮอาภาพรถ้างั้นเอางี้ครับใครมั่นใจพร้อมจะฟันธงก่อนดีไอซ์ครับ
คิดว่าน่าจะมาทางเดียวกันเพราะว่าทุกคนมองหน้ากันแล้วแบบไม่เป็นใครไปไม่ได้เลย ก็น่าจะคนเดียวกันนะคุณเนาะเพราะเรามองกันยังไงก็งั้นเราตอบพร้อมกันเลยไหมค่ะ
1 2 3
มาเรียม
นครสวรรค์
นครสวรรค์มาจากไหนครับพี่เอกชัย
แตกเลยนุ้ยมึงบอกให้พ่อพูดอาภาพรแล้วมึงก็พูดอะไร
มาเรียม
มาเรียมค่ะ
มาเรียมฮะ
มาเรียม
ตามเปล่าตามเปล่าพี่เอกชัยตามไหมฮะ
อันนี้ตาม
ตามนะครับพี่หนึ่งครับ
มีคนเดียวครับมาเรียมบีไฟแน่นอนครับ
ทุกคนว่ามาเรียม
แน่นอน
ยกเว้นคุณหอยล่ะครับ
จะหน้าด้านไหมถ้าผมจะบอกว่าเป็นเบนชลาทิศ
โอ้ย
เขาอาจจะมีความสามารถเรียนเสียงคุณ
ดัดเสียงผู้หญิง
ครั้งที่แล้วผมตอบเขาเป็นเบนชลาทิศ
ยังยืนยัน
เขาคือ เบนชลาทิศครับ ผมเชื่อไหมผมออกไปจากเวิร์คพอยท์ทีไรนี่นะผมโดนถุยน้ำลายทุกครั้ง
เขาชื่นชม ปรบมือจอกแหนครับ